สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อนานแล้วนะครับท่าน มานานแล้วนะครับยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับดูสิครับเนี่ย ที่คิวปนิเกิลแล้วก็สีทองนี่ครับยังเห็นรอยดำปี เยอะเลยนะครับท่านไม่ค่อยมีเวลานะครับยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูจุดสำคัญครับ จุดสำคัญของเหรียญนี่คือเหรียญที่ จะมีราคามันอยู่ที่จุดตรงไหนครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน ตัวหนังสือชัดเจนนะครับท่านดูสิครับนี่เห็นชัดเจนมากเลยครับแต่เสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านะครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับท่านไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายเลยนะครับท่านแต่มีแน่ครับแต่น้อยมากนะครับท่าน ถ้าทำการล้างออกเรียบร้อยแล้วจะเห็นสวยงามมากกว่านี้แน่นอนครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับโอเคนะครับนี่สุดยอดจริงๆครับกดหาเจอแบบนี้ได้ เรามาดูกรอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งมีรอยบุบรอยบี้เยอะไหมนี่ครับกรอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทพ.ศ.นี้ครับนี่ครับก็มีรอยบุบบี้บี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับท่าน แต่ก็สมบูรณ์แบบพอใช้ได้ครับเพราะว่าตรงกลางไม่มีอะไรมากมายครับแต่ตรงขอบ เหลี่ยมนี่มีแน่นอนครับแต่มากหรือเปล่าดูเองเลยครับท่านนี่ครับหมุนไปรอบๆแล้วโอ้โหเยอะครับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนที่ผมดูนี่ครับ เยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ รอยบุบรอยบี้แต่การสึกหรอมีครับก็ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายเหมือนกันนะครับ เรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนี่ครับ ประเทศไทย อักษรบิว3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพ.ศ. 2537 ครับท่าน สำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี 2537 เนี่ย ตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับดูสิครับเนี่ยรอยบุบรอยบี้ตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับที่หัวเลขหนึ่งเนี่ย นี่ครับตรงนี้ครับ สำหรับปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับโอ้โหเยอะมากครับ 150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โห150 ล้านเศษๆเลยนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100 บาทนะครับ เหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นอยู่ที่เหรียญละ25 ถึง 35 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเรามาดูครับจุดที่ซื้อขายจริงครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหม ที่รอยรุดออกมานี่ครับเนี่ยนี่ตรงนี้ครับ นี่ครับ สีทองเข้ามากินเนื้อนิกเกิลแล้วครับเนี่ยเห็นไหมอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับจุดแรกครับ จุดที่ทองคือตรงนี้ครับที่มีรอยนูนอยู่นี่ครับสวยงามมากนะครับเนี่ยรอยนูนที่เจดีย์วัดอรุณนี่ครับ จุดที่3คือปีพศนี้แหละครับ นี่ครับ สวยงามประการนะครับแบบนี้ครับแล้ว ด้านหน้าอีกจุดหนึ่งคือนี่ครับ อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเนี่ย ฝั่งไหนเนี่ย ใช่ครับฝั่งเดียวกันจริงครับตรงนี้ครับนี่ครับที่รอยแตกเราออกมานิดนึงนี่ครับ ใกล้ถึงสระอูพอสระอูนี่ครับนี่ครับจุดซื้อขายครับราคาดีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ